สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับณรงค์ที่บริษัท SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลนะครับวันนี้เอารถคันสวยๆมาให้ลูกค้าได้รับชมกันนะนะครับวันนี้นะครับเอาเป็น isuzu D-Max นะครับ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า S นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ของแต่งครบๆนะครับใครนะครับที่กำลังตามหาอยู่นะแนะนำเป็นตัวนี้เลยเดี๋ยวผมพาชมนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเขาจะสวยขนาดไหนและได้อะไรบ้างกับรถคันนี้นะครับชุดแต่งของเขานะครับเนี่ยเริ่มจากกระจังหน้านะครับก็จะเป็น สีดำเงานะครับเนี่ยนะครับโลโก้ isuzu นะครับไฟนะครับตาไฟใสกิ้งเลยนะครับใหม่มากบอกได้เลยว่าใหม่มากนะครับอ่านะครับตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวอ้าวมาดูนะครับเริ่มจากตัวนี้เลยนะครับแถมแม็กให้ไปเลยนะครับแม็กซิ่งเนี่ยแถมให้ไปเลยนะครับยางใหม่นะจัดให้แล้วเต็มเปี้ยเลยนะครับอ้าวไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ด้านข้างของตัวรถนะ นะครับ Cab โฟร์นะครับบอกชัดเจนเลยนะครับคันนี้สวยมาพร้อมคิ้วกันสาดนะ เนี่ยนะครับ เนี่ย แต่งแบบนี้เนี่ยถ้าใครได้ไปเนี่ยโอ้โห สุดเลยนะครับเดี๋ยวผมพาชมภายในอีกครั้งหนึ่งผมพาชมรอบคันก่อนนะตอนนี้มือจับก็จะเป็น สีขาวนะสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะครับเนี่ยแม็กซิ่งจัดให้น็อตสีจัดไปเต็มเลยด้านท้ายของตัวรถนะนะครับไฟจะเป็นทรงเหลี่ยมนะครับไฟจะเป็นทรงเหลี่ยม อ่าตัวนี้แถมให้ไปเลยนะครับแถมให้ป้ายนะครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวพาชมนะครับกระบะหลังของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้แม็กไลเนอร์สวยมากบอกได้เลยคันนี้ แม็กไลเนอร์สวยนะครับอืม ฝาท้ายเบาเบาหวิวเลยนะครับเอาเดี๋ยวผมพาชมภายในของตัวรถคันนี้ว่าสวยขนาดไหนไปชมกันครับอ้าวเดี๋ยวพาชมภายในนะได้อะไรบ้างนะครับชุดแต่งของเขา พวงมาลัยซิ่งนะครับใส่ให้แบบครบมาเลยนะครับถ้าไปใส่เองเนี่ยโอ้ตกหลายตังค์เลยนะตัวนี้นะครับตัวนี้ที่เขาใส่ให้ไม่ยื่นออกมาก็คือพวงมาลัยเนี่ยมันจะยื่นออกมานะครับเวลาจะใช้ปัดน้ำฝนหรือจะใช้ไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้เขาจะมียื่นออกมาให้สำหรับใช้งานได้ง่ายนะครับเนี่ย เนี่ย สุดผมบอกไว้เลยนะครับตัวนี้อ่านะครับสุดเลยนะครับตัวนี้ ครบเลยนะครับมาพร้อมกับระบบเครื่องเสียงนะครับจัดให้แล้วนะครับหนึ่งชุด นะครับตัวนี้ เครื่องเสียงนะครับหน้าจอ Android นะนะครับตัวนี้รองรับ Apple CarPlay ได้นะครับตัวนี้ จัดเต็มมาเลยเกียร์นะครับก็เป็นเกียร์หก speed นะตัวนี้เป็นเกียร์หก speed แบบนี้เลยนะครับโทนสีของเขาภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะครับใหม่ไม่ใหม่ดูจากตัวนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะครับใครได้ไปถือว่าคุ้มมากปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดปี สองพันยี่สิบสอง นะนะครับอ่าถ้าลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มมากเดี๋ยวผมพาไปชมข้างหลังนะครับว่าเบาะหลังของเขาเนี่ยนั่งกว้างขนาดไหนไปชมกันครับโอเคนะครับมาดูนะครับ นั่งเบาะข้างหลังเนาะผู้โดยสารข้างหลังโอ้กว้างขวางนะ หัวไม่ติดนะครับขาไม่ชนถือว่ากว้างนะนะครับเบาะก็จะได้เป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีดอกลำโพงดอกแซกให้นะครับเนี่ยติดมาให้แล้วนะครับติดมาให้ครบครบเลยนะครับตัวนี้ก็จะมีที่ช่องใส่ของให้ด้วยนะครับมาพร้อมนะครับเป็นกับนี้มาเลยนะครับพร้อมกับตัวรถมาเลยครบเซตเลยนะครับเอาเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องเขานะครับว่าห้องเครื่องเขาจะสวยขนาดไหนไปชมกันครับก่อนจะไปดูห้องเครื่องเดี๋ยวพาแวะฟังเสียงก่อนสักนิดนึงว่าเสียงของเขาเนี่ย เย้ายวนให้กับการมองไหมเวลาอยู่บนท้องถนนนะนะครับ อ่าเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกนะครับป้องกันรถพุ่งนะครับ เนี่ย โอ้โหสุด โอ้โหผมบอกไว้เลยนะ ถ้าใครตามหาหรือว่าอยากจะแต่งแบบนี้คันนี้จบนะครับอ้าวเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันว่าจะสวยขนาดไหนไปชมกันครับอ้าวพาชมห้องเครื่องนะครับว่าห้องเครื่องเขาจะสวยขนาดไหนนะครับตัวนี้เสียงก็ฟังแล้วนะเย้ายวนมากนะครับไม่ต้องห่วงนะครับอ่ามาดูห้องเครื่องโอ้ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านมากนะครับเนี่ยเปลี่ยนท่อมาให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยนะครับ โอ้สุดเลยนะครับ จัดมาให้แบบครบเซตเลยนะครับมีกล่องมีอะไรให้ครบนะครับ ใครได้ไปนะตัวนี้เติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาจัดมาให้แล้วนะครับพร้อมใช้งานนะครับพร้อมลุยเลยนะครับสวยกริบเลยนะครับมาดูจากคานหน้าของเขานะเนี่ยนะครับคานหน้าเป็นคานเดิมนะครับไม่ล้มไม่เอียงเพจยังอยู่ในจุดเดิมนะครับการันตีรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับน็อตฝากระโปรงนะครับยังอยู่ในจุดเดิมกริบเลยนะครับเนี่ย ฝากระโปรงยังบางเฉียบมากนะครับแผ่นกันความร้อนยังแทบจะไม่ได้ใช้งานนะครับเพราะว่ารถเนี่ยมันปีใหม่มากนะครับใช้งานไม่หนักเลยใช้งานมาก็คิดว่าไม่เยอะนะตัวนี้บอกได้เลยนะครับแต่งมาก็จบเลยแล้วก็นะครับคันนี้ถ้าใครอยากได้ไปก็เติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะตัวนี้บอกได้เลยนะครับก็ใครอยากจะสนใจนะครับรุ่นนี้นะครับหรือคันนี้ก็ได้นะครับก็โทรหาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า นะครับ SOMYONG CARCENTER ยินดีให้บริการนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับผมนะครับณรงค์ที่บริษัท SOMYONG CARCENTER นะครับคลิปหน้านะครับจะเอารถคันสวยๆคันไหนมารีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมกดติดตามไว้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ